สวัสดีครับ ร้านมาวินเชียงกงครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้มีรถบัสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ รถบัสแอร์สิบสองเมตรนะครับผมเป็นรถร่วมบคสนะครับ อุดรธานีขอนแก่นนะครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวผมมีเรื่องจะสัมภาษณ์ ช่างแหลมสิงห์กับโซเฟอร์สอนอากนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นไปมายังไงนะครับผมเกือบได้นอนกินข้าวลิงนะครับผม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยเป็นยังไง รถคันนี้เห็นว่าไม่มีเครื่องยนต์นะครับ มีแต่โค้ง กับช่วงล่างกับยางกระทะล้อนะครับ ใส่ละสร้างเขาใส่ เป็นเจ้าไหนก็ตอนไปเอาสานัก
ยางหัวทั้งหกเซนเลยครับ
เออ
เปลี่ยนยางมัดหกเซน
แม่รถไม่อย่างบ่
แมน
ได้เปลี่ยนไหมบ่ต้อง
ก็แกเฮียบอกเอาไปสี่เซนดีแล้วผมเอาไปหาอยู่
เออหาแม่นเอาไปหกคือหอดบ้าน
แมนครับ
บ่ได้นำไปส่งกัน
กลับมาฮอดเกือบเขากันนวล ยางแตกสองเซน
อยู่อุดรมันบ่
ครับผมมาจากอุดรครับ
เออ บัดที่นี่ ยางแตกอยู่หม้องไหน
ว่าที่เขากันนวลประมาณ จักสิบกิโลเนี่ยแหละครับ
โอ้แสดงว่าเอายางไปหาเส้นใส่ไปหาเส้น
ได้หา
มันสิมีล้อหลังข้างนึงเลยใส่เส้นนึง
แมนครับ
โอ้น้ำหนักมันเลยไปรับมันเลยแตก
แมนเลยมันมันรับไหลมันใส่ข้างซ้ายนะมันเลยรับรับหลาย
เอ
มันเติมลมบ่
ผล
อ
ขึ้น
มันเติมเริ่มมาขึ้น
ลมบ่เข้า
เออ
มันก็เลยได้รับน้ำหนักขังหนึง
เออ
มันก็เลยยางระเบิด
เออ
ความยากให้ยากครับอีหลี
เออคลิปนี้ฝากถึงไผ
กูนี่ฝากถึงสีบุญเลี้ยง
กับไผ
บักฟิลิป
บอกฝรั่งเศสเออฝากถึงว่า
ฝรั่งเศส มึงไปได้เที่ยวรุ่น
เออบ่หันหันงานยากๆให้กูไปไว้นี่
งานนั้นยากให้กูไป
เป็นนั่นยังไง
สีบุ สีบุญเลี้ยงจำไว้
เออฝากถึงสีบุญเรื่องกับบักฝรั่งเศส แม่ศูนย์ครับแต่ว่า <laughs> ช่างช่างแหลมสิงห์ศูนย์ครับผมฝากถึงสีบุญเรื่องแล้วครับคลิปนี้ งานยากๆให้เล่าไปเล่าว่าแต่งานง่ายๆมันให้บักฝรั่งเศส กับสีบุญเรื่องไป รถคันนี้ตัวถังเป็นเหล็กซิ่งนะครับ <coughs> รถคันนี้ไม่มีเครื่องเกียร์นะครับผม เราซื้อมาจาก อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่างแหลมสิงห์บ่นเลยครับผม ก็คือตอนแรกผมก็คุยกับ ช่าง ช่างที่อู่นะครับช่างที่อู่ก็เอายางมาสี่เส้นผมก็เลยสั่งงานลูกน้องไปให้เอายางไปสี่เส้นนะครับผม ที่ไหนได้ ยางรั่วหมดทั้งหกเส้นเลย เดชบุญนะครับผมสอนอาก็ไปห้าเส้น พอไปห้าเส้นแล้วเลยใส่ล้อหน้าสองข้างใส่ล้อหลังข้างซ้ายอีกสองสองล้อ
ไปกรุงเทพครับสองเที่ยงบ่มีซ้ำเอารถคัน
<laughs> แล้วก็ใส่ล้อหลังอีก นี่นะครับใส่ล้อหลังอีก เส้นหนึ่ง เวลาเข็นมามันเลยรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับผม มันก็เลยทำให้ยางระเบิดนะครับเพราะรถมันคันใหญ่นะครับ อันนี้เราจะเอาเขา เข้าลงชำแหละเลยนะครับผม ชำแหละเลย เคยเคยแอบมีป่ะวะ
พอมีเอกเครื่อง
บ่มีอย่างนั้น
อะไรมันมีอะไร
<laughs> มีแต่โค้งทะเบียนก็บ่มี
มันจะเทศเทศเขา อ๋อรถยนต์
รถคันนี้เป็นช่วงล่างอีซูซูนะครับผม อีซูซูแปลงเป็นสิบน็อตนะครับ อีซูซูสิบน็อต สิบน็อตคันล้อ เบรกแห้งคือเบรกน้ำมัน บ่ได้เบิ่งกันปะ <laughs>
เปลี่ยนแต่อย่าง
ไปกรุงเทพสามเที่ยวบ่เมื่อยทอดไปเอารถคันนี้คันเดียว โอ้
อันนั้นให้นายเนี่ยครับ
แหลมสิงห์นายากขนาดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเทียนะครับเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์แหลมสิงห์มั้ง อ่าต้อง เล่าอยากฝากถึง เอฟ ซี นะครับผมเล่าก็บ่มีดีแค่ว่า ไปลากรถนะครับผมความสามารถเล่าว่าธรรมดานะครับพยจอยนะ อยู่ร้านก็เป็นสร้างไงครับออกไปนอกพื้นที่ต้องงานยากๆครับผม เอาฝากอีกเทื่อกันนะฝากอีกเทื่อกันนะฝากถึงไผ
สีบุเรื่องอะไรยน
อ่าว่า
ที่รุ่นน่ะมึงไปเด้อ
เออหันงานยากๆ
มึงว่ามันลำบากก็คนไหนไปเอารถคันนี้
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเรา ลากเข้าโรงเชือดครับผมสถานที่เชือด ช่างแหลมสิงห์ฝากถึงศรีบุญเรืองกับช่างฟิลิปนะครับผมบอกว่าถ้างานง่ายๆคงไม่ได้ไป งานยากถึงให้แกไปนะ แกก็ <laughs> บ่นเลยครับบ่นเลย <laughs> ใหญ่มันตกลุงเออ รถคันนี้เครื่องแอร์ก็ไม่มีนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่มี <laughs> มีแต่เฉพาะตัวถังกับ กับคัสซี แหนบ พ่วงท้ายคานหน้านะครับ <laughs> แม่เขาก็ว่าจัดสถานที่ไหมในมันล่ะ เอาเขาไม่อีกเลยสองขั้นหมดเลยเนี่ย ฮะ เขาฟังนั่นได้อีกวะน่ะ คุณรอดได้ไหมนั่งอยู่ซื้อได้ไหม ขับเป็นบ่รถไหม ว่านั่นล่ะ
โอ้ยบางส่วน กูโหนพวกมาเลยกับรถนี่มันเนาะ
หมุน หมุนหมุนหมุนมันเอียงพ้น หมุนอีกกี่น้อยหมุน เออหมุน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 อีก
หมุนไปซ้ายกูว่าซ้าย ป่านี่จอย บอกว่าซ้ายซ้ายท่านอันซ้ายมันก็มาบอกให้กูเอาขวดดึงมา ซ้ายกูว่าซ้าย ซ้ายกูว่าซ้าย ใส่มาเลยใส่มาเลยอย่าเฝ้าไปห้อง เขาจะหมุนซ้ายอยู่ ก็รอดลงไป
เออ เฮ้อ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 โว้ยห้องรอว่าถือกมานี่ไหม <laughs> ว่าละ มาที่ไปลากขั้นพวกคุ้ยแชะแล้วขั้นใดที่เขาตัดตัวถังออกแล้วลากเขามาเสียบนี่เลยเนี่ยสองขั้นเนี่ยแม่นว่านะ
แม่นเก็บขยะก่อนเก็บเหล็กก่อน
เออ
รถอันเก็บเก็บดิน
ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่างครับผม เกือบได้นอนกินข้าวลิงนะครับคันนี้ กลับมาถึงบ้าน ห้าทุ่มนะครับเมื่อคืน แม่นว่าช่างแหลม โอ้ช่างแหลมฝากถึงสีบุญเรื่องเลยเว้ย รถสิบสองเมตรคันนี้รถบัสแอร์คันนี้เป็นตัวถัง เหล็กแท้คือเหล็กซิ่งไงจอย ดูติดว่าเอาเหล็กดูดว่าดูดนะ ผมว่าจะน่าจะเป็นเหล็กซิ่งนะครับผม เป็นเฟืองท้ายของ อีซูซูเฮ้ยมันเป็น อีซูซูด้วยเนี่ย เฟืองท้ายของฮีโน่นะครับ ฮีโน่สิบน็อตขันล้อนะครับผม เฟืองท้ายของฮีโน่ฮะดูติดว่าดูดบ้างนะ <laughs> ตัวถังเป็นเหล็กซิ่งนะครับ เป็นเฟืองท้ายของฮีโน่ แซด เอ็ม น็อตขันล้อสิบตัวนะครับผม รถคันนี้ใช้เป็นยางพันร้อยขอบยี่สิบนะครับรถคันนี้มีคัตซีนะครับมีคัตซี ใช้เป็นเบรก โอ้ผมมองไม่เห็นนะครับเป็นเบรกน้ำมันหรือว่าเบรกแห้ง มองไม่เห็นเลยครับ อ๋อคันนี้เป็นน้ำมันหน้าหลังเลยนะครับผมเบรกน้ำมันหน้าหลังเลย <coughs> ไม่คือจะจอดด่วนแล้วเนาะคันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันครับผม ปกติรถคันนี้ รถคันนี้เป็นเครื่องกลางนะครับรถคันนี้เป็นเครื่องกลางแต่ว่าถอดเครื่องเกียร์ออกไปแล้ว แล้วก็เครื่องแอร์จะอยู่ด้านท้ายนะครับ เนี่ย เครื่องแอร์ก็ถอดไปแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรครับ ไม่ ด้านบนไหม จะมีงูไหมครับเนี่ย โอ้ มีหน้าครับช่างจอย อารมณ์เสียเลย <laughs> โมโหให้สีบุญเรืองเลยปกติจะเป็นสีบุญเรืองกับสอนอากไปเอานะครับ กับช่างฟิลิป อันนี้ช่างแหลมสิงห์ได้ออกเอง โมโหเลย ใช้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผม ก็สี่สิบที่นั่งนะครับ ภายในก็โดนแกะเกอะออกไปหมดแล้วนะครับผมเครื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องถามถึงนะครับ ถ้าสภาพจอดขนาดนี้ ต้องโดนถอดออกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานเครื่องเกียร์ก็ไม่มีเครื่องแอร์ก็ไม่มี เครื่องเสียงก็ไม่มีนะครับ ทะเบียนก็ไม่มีด้วยครับ <laughs> นี่นะครับลกลุงลัง อืม ชำแหละเลยนะครับผมชำแหละเลย ลูกค้าท่านใดสนใจ เฟืองท้าย อิซูซุสิบน็อตก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผมผมขายไม่แพงนะครับ ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับไอ้รับซื้อเครื่องไอ้หกบีจีหนึ่งมั้งครับ
รับซื้ออยู่ครับผมเครื่องอยู่ใส่นอ
อยู่ประมาณจักบาท อยู่ไอ้กังว่าถอดเอาอยู่เป็นไมโครเหรอสิอยู่ประมาณจักบาท
เครื่องดีวะครับผม
ก็เครื่อง เฮ็ดว่าไม่หมดเลยครับฟิตไม่หมดเลย
อืมเป็นหยังคือสิยกออกนอ
วันไหนผมบ่มีเงินเลยเพราะว่ารถไมโครผมบ่ได้เฮ็ดงาน
อ๋อ อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับได้เดี๋ยวแป๊บนึง
หกบีจี
จะติดต่อกลับ
ครับผมครับ
อยู่ใส่ ครับผม เอ้ย เบาะใช้เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผม ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหาเฟืองท้ายอีซูซุสิบน็อตใช้งานอยู่ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับผม ชำแหละครับผม บอกเยอะมากครับตอนเช้า มี ฝนลินปล่อยๆครับเมื่อกี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ